เมื่อไม่ได้ในสิ่งที่คาดหวังหรือได้ในสิ่งที่คาดหวังแล้ว ก็จงทำสิ่งนั้นให้เต็มที่ ก็จงรับสิ่งนั้นเอาไว้ด้วยด้วยความสุขนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไปค่ะ เพราะว่า คนเราเนาะเราไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร่เราถึงจะไม่ได้อยู่ อีกเมื่อไหร่เราถึงจะได้อยู่ ก็แค่ทำหรือทำในทุกๆวันให้มีความสุขทำทุกๆวันด้วยความสุขทำทุกๆวันด้วยใจเบิกบานและทำในทุกๆวัน ให้ตัวเองรู้สึกว่าโอ้ ชีวิตเรา ก็คือพูดง่ายๆคือทำแข่งกับเวลา แต่เวลาในที่นี้คือเวลาในการใช้ชีวิตนั่นเองค่ะ เพราะเราไม่รู้หรอกว่าวันนี้พรุ่งนี้เราจะยังได้อยู่หรือเปล่าเนาะก็จงทำในสิ่งที่ ที่เรารักอะและสิ่งที่เราชอบอะ ให้มากที่สุดทำด้วยความสุขแต่ทำในที่ในที่นี้คือทำในสิ่งดีๆนะคะ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ญาดาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ ลองไปทำดูนะคะว่ายังไงเนาะญาดาเป็นกำลังใจนะคะ